จ้าพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดจ้ะ วันอาทิตย์พี่น้อง ก็เลยออกมาแบบ มาเฮ็ด content มาเฮ็ดคลิปกัน บ่ไกลบ้านดอกค่ะ บ่ไกลจากห้องพัก อยู่ใกล้ๆ นี่ ต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น ร่มรื่นพี่น้อง เย็น บรรยากาศเย็นมากเลย อยู่ห้องนี่ฮ้อน ออกมา มาเจอบรรยากาศเย็นๆ แล้วก็ โอ้ย เอาสาดมาปูนอนเล่นเด้อพี่น้อง ก็สิดี ต้นไม้ใหญ่ อันนี้ใบตองกุงพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่ง ข่อยสิพาไปเบิ่ง นี่ผู้ใดเคยเห็นบ่ เบิ่ง ข่อยสิพาเบิ่งเด้อพี่น้อง มีงูบ่ล่ะแถว นี่ใบตองกุง ใบตองกุง นี่เพื่อนๆ เคยเห็นบ่ นี่ใบตองกุง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ให้เบิ่ง อันนี้สามารถเอาไปหมก เอาไปหมก หมกอีหยังก็ได้ค่ะ หมกปลา แต่ก่อนนี่อยู่บ้านเนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้อง ตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยอยู่บ้านเฮานี่ ไปโคกไปป่า อยู่นานี่สิติดเขาพี่น้อง ติดป่านี่ล่ะ มันจะมีใบตองกุงนี่ล่ะค่ะ เวลาแม่ นี่ เวลาแม่หมกปลา หมกปลาหรือว่าหมกอีหยังกะซ่างค่ะ หมกเห็ด หมกหยังกะซ่าง ใส่ใบตองกุงพี่น้อง อยู่นี่มีค่ะ อยู่นี่ นี่ งาม เป็นตามีเห็ดพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็ย่างระวังอยู่เด้ ย้านมีงู หมากอีหยังนี่ อ๋อ หมากหยังนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว มันสิแม่นหมากหวาย หมากหวาย เนาะค่ะเนาะ พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศ นี่หมากหวายพี่น้อง หมากหวาย นี่ใบตองกุง ต้นกุง อันนี้ต้นกุง อันนั้นต้นสะเดาน้อย ต้นสะเดา ประเภทต้นไม้หรือว่าพันธุ์ไม้นี่ ยายแพรบ่รู้ดอกค่ะ เนาะ ว่าเขาเอิ้นต้นอีหยังแน่ แต่ต้นกุงนี่มีหลายต้นพี่น้อง ก็หาเบิ่งยากอยู่ค่ะ แต่ว่ามันสิมีโซนนี่โซนเดียวเนาะ เป็นป่าไม้ใหญ่ มันเป็นนาเพิ่นพี่น้อง ข่อยลักมาถ่ายคลิปอยู่นี่ เพิ่นบ่ได้ว่าดอกค่ะ เพิ่นฮู้อยู่ว่าข่อยเป็นครีเอเตอร์ ลมเย็นดีดี นี่น่ะ ก็เลยแบบบ่อยากกลับฮอดห้องพี่น้อง บรรยากาศดี ก็เลยแบบว่า อันอยู่จักหน่อยนะ อยู่จักคราวเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็สิเข้าห้องเด้พี่น้อง บัดนี้ มากับเจ๊อ้อม จอบแซ่บจอบนัวเพิ่นเนาะ นี่ล่ะ โอ้ย นี่ใบตองกุงนี่ อยากหมกปลาหมกหยังนี่ อุ้ย สิเหี่ย พี่น้อง ไป เมือเถอะค่ะ เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า